วันนี้ลุงหมายได้เลิกแล้ว วันที่สามสิบเอ็ดจ้า หมายล้างรถแล้วเด้อ ล้างรถแล้ว แก่ของเราด้วยล้างรถ แก่แต่แรงยังดีอยู่นะเพื่อนๆ สาเหตุที่คุมแบบนี้เพื่อนๆ เพื่อนเก่าคงจะรู้ว่าถ้าเราไม่คุมแบบนี้พอลุงหมายไปเข็นอวนนะ ก็จะติดตามน็อตนะ ดึงอวนสาอวนขึ้นไม่ได้ก็จะติดตามน็อตเนี่ยลุงหมายก็เลยคุมไว้แบบนี้จ้ะ ได้เลิกได้เลิก ซาเล้งก็อาบน้ำด้วยซาเล้ง แดดจ้าคักพี่น้องเอ้ยหลายมือแหละ แดดจ้าละวัน ล้างซาเล้งด้วยซาเล้งทำมาหากิน รถทำมาหากินทุกคันจ้ะ อาบน้ำให้หน่อยอาบน้ำให้หน่อยไอ้หลง มันเป็นขี้เลื้อนมันอยาก ไอ้ซาเล้งเนี่ยยายกานเอามาจากบ้านเด้อพี่น้องนี่ ไอ้ตัวนี้ ซาเล้งเอามาจากอุดร ซาเล้งเนี่ยเอามาจากอุดร แต่รถน่ะเอามาเอามาเอาที่นี่แต่ซาเล้งเนี่ย ให้รถอันล่องใต้เพิ่นเอามาให้เพื่อนๆรถอันสองแถวล่องใต้อ่ะเพิ่นเอามาให้ จิกขึ้นข้างบนนะพ่อ อาบน้ำทุกคันจ้า มาต่อคันนี้บิโก้ น้ำก็ไม่ค่อยไหลเพื่อนๆน้ำไหลค่อย ลุงหมายอาบน้ำให้รถทุกคันจ้า ลมมาลมมาเป็นเดือนพี่น้องมีแต่ขี้ฝุ่นทั้งนั้น ลมเป็นเดือนแล้ว ฝุ่นทั้งนั้นเลย ปึ๊บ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  นี่รถมอไซค์การล้างเองขั้นนี้ <laughs> อันนี้เรานั่งล้างเองนั่งนั่งขัดเอง <laughs> เสร็จแล้ว เรานั่งขัดเองจ้ะ คันนี้ เราล้างเอง นั่งขัดนั่งล้างเองจ้า ปีหนึ่ง อาบหนหนึ่งเพื่อนๆจ้า ฉีดข้างบนด้วยพ่อ บนหัวนะ โอ้ยร้อน ร้อนมากเพื่อนๆ พ่อเอาตั้งไว้ข้างในน่ะ ล้างรถ ฉีดรถมั่งล้างมั่ง คันนี้ล้างเอี่ยมกว่าเพื่อน รถเครื่องประจำตัว <laughs> รถเครื่องประจำตัวไว้ไปตลาดจ้ะ ไปซื้อของซื้อกับข้าว รถประจำตัว ของยายการเอง โอ้ยเป็นคราบอยู่เลย ยายการเอ้ยแกล้างรถยังไง ยังเป็นคราบอยู่เลย เดี๋ยวลุงหมายยังล้างไม่เลี่ยมเด้อ ลุงหมายจะล้างอีกอยู่ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆ สวัสดีปีใหม่นะคะ ตอน ไอปีกะ สวัสดีปีเก่า ต้อนรับปีใหม่จะมาถึงปีสองห้า หกเจ็ด ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดให้สมดังใจปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยร่ำรวย เฮงเฮงปังปังกันทุก คนทุกครอบครัวนะจ๊ะเพื่อนๆ เจ้าเซเว่นมันรอ ยายการล้างรถไม่ไหวมันหนีไปเที่ยวอีกแล้วจ้ะ หาไม่เจอแล้ว